เจน ท่านออกมาแล้ว ท่านออกมาแล้ว เป็นอาจารย์ของมันนะ เออ น่าจะเป็นอาจารย์ของที่เมืองเขาแล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมจารย์สอนลุยแหลกนะครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเรานั้นจะกลับมาหาคนโบราณทะลุถ้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะคนโบราณนะครับ ได้จับน้อง ไม่ใช่จับนะครับ แต่ว่าได้พาน้องเข้าไปน่าจะเป็นเมืองลับแลนะแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ใช่
มากับ
สวัสดีครับ ผมชายอารมณ์ดีนะครับ
ครับผม วันนี้ผมมากับเจนชายอารมณ์ดีนะครับ ไม่รู้วันนี้ชายกับผมเนี่ยจะอารมณ์ดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม น้องเนี่ยเมื่อวานนะไม่รู้เข้าไปเห็นอะไรนะท่านผู้ชม พอ
ออกมา
เข้าไปเสร็จ แล้วก็ออกมานะน้องเนี่ยร้องไห้เลยนะครับ ถามอะไรก็ตอบไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็สงสารน้องมากๆ วันนี้ผมกับชายอารมณ์ดีนะจะเอาสิ่งนี้นะครับ เป็นยาสูบพันแล้วก็เป็นหมากนะครับ ซึ่งเก็บไว้ที่ใบนี้นะครับ ไปถวายท่านนะครับ เพื่อที่ว่าหากเราได้ล่วงเกินอะไรท่าน ก็ท่านก็จะได้ให้อภัยเรานะ
ใช่
แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะ
ใช่
นี่ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานั้นจะขึ้นไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
ใช่
เดี๋ยวเรานั้นจะขอตัวขึ้นไป แต่เราไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนที่เราจะไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้จันสอนลุยแหลกแล้วก็ชัย
อารมณ์ดี
ด้วยนะครับ ไป นี่นะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะขึ้นไปเราก็มาดูกุมารทองอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกฝังไว้นานแล้วนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ แล้วก็มีพระเศียรขาดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมน่าจะอายุหลายร้อยปีแล้วนะครับ หัวน้องแดงมาให้ดูนะครับ แล้วก็เนี่ยครับนี่ครับท่านผู้ชมเป็นพระเศียรขาดนะครับ อายุก็น่าจะราวๆเกือบ100 ปีแล้วครับ แล้วก็มีนี่นะครับ นี่กุมารทองเดี๋ยวเราจะฝังไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกับใช้ลมณ์ดีนะครับ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ใช่ใช่ตรงนี้แหละ มันจะมีพวกหินก้อนนะ แล้วก็พวกเถาวัลย์ยักษ์นะ เราเนี่ย
เสียงจะเป็นนะ
เดินมา สักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่เรามาถึงจุดที่ น้องแดงพามาเมื่อวานนะครับ นี่ ต้องจำอะไร
ไฟแล้ววะเนี่ย
ที่น้องแดงออกมา จุดไว้ไง นี่นะครับท่านผู้ชมหินที่เราเจอนะ ก็มี อายุเป็น ร้อยปีนะครับเพราะว่า พวกหินพวกนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่
มันทับถมกันมาเรื่อยๆนะครับ
อยู่นานแล้วนะ
คือเดินขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยอาจารย์
เดี๋ยวผม
ทำได้ไหม
ต้องขอ นั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เหนื่อยไหมใช่
ได้ไหม
อารมณ์ดีไหม
ได้
นะ เพราะเราเนี่ยต้องเดิน ขึ้นมาสัก พักใหญ่ๆนะครับเพราะไกลมากเลยท่านผู้ชม
ไกลมาก แล้วก็เนินชันมากๆเลย
ใช่ครับ เป็นเนินแบบชันชันมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ เฮ้ยเหมือนฝนจะตกแล้วนะ
จะเดินไปต่อแล้วไหมใช่
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ
เหมือนมันมีเครื่องเซ่นไหว้ด้วยเห็นปะ
อ๋อ ไปเข้าไปดูใกล้ๆ
เห็นไหม
ใช่ใช่นี่แหละถึงแล้ว ใช่นี่แหละ เพราะว่าโม
ใครมาถวายอ่ะ
ไอพี่กับน้องแดงนี่แหละ
ใช่หรอ
ใช่ เหมือนกับอีกขวดหนึ่งเขากินหมดแต่อีกขวดหนึ่งก็ไม่ได้กิน
อืม
เพราะว่า เหมือนกับกินแล้วแกกินไม่หมดอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมียากินด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนั้นเดี๋ยว จะเอา พวก หมากแล้วก็ ยาเส้นนะครับ แล้วก็ หมากนะ
เออ
เอาไปไว้ท่านนะครับ
ที่มาทะลุมิติไปที่เมืองลับแลนะเดี๋ยวนะ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอาอันนี้เข้าไปให้นะ
อะไรอาจารย์
เอาที่เราเตรียมไว้ไง
อ๋อ
เอาเข้าไปให้ก่อนนะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่นั้นไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปกตินะ เขาจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นนะครับท่านผู้ชม ใช่
น้ำด้วยปะ
ไม่ เอามาเนี่ยไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆนะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เรานะ ถ่ายเลย หรือว่า เราเนี่ยต้องตั้งกล้องไว้ไกลๆนะ เขาจะอยู่ ไม่รู้ว่าวันนี้ มีคนเอาแตงโมมาถวาย ใช่
เก็บเงียบนะ เราจะไม่ส่งเสียงดังนะ เมื่อวานเข้าไปตรงนี้ แต่ไม่มี ก็รูมันเกือบตันอยู่ทางนี้ เข้าไปตรงนี้ โทรศัพท์หล่น
มีอะไรหรือเปล่าเจ๊
อาถาจริงโทรศัพท์หล่นท่านผู้ชม เหมือนมันโดนอะไรผลักสักอย่างนะ
เดี๋ยวเขาจะปรากฏกายแล้วมั้ง ท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ โทรศัพท์เจนใช้นะครับ หล่นนะครับไม่รู้ว่าเจออะไรหรือเปล่านะครับ
หล่น ใช่มันโดนผลักเหมือนอะไรนี่ล้มเลยดูดิ
หรือว่าโดน อะไรผลักหรือว่า โดนอะไร
โทรศัพท์อยู่ก็คว่ำลงมาเลยนะ
ทำให้ล้มนะครับท่านผู้ชม
อากาศมากๆเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรานั้น ดูไปเงียบๆนะครับ
รู้สึกตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
ว่าจะมี ท่านน่าจะออกมา รับสิ่งที่เรานั้นมาถวายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้ เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะนิ่งๆนะ
รวมถึงคนรอบข้างนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เราจะไม่เสียงดังนะครับ
เราเนี่ยจะเสียงดังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตรงพื้นที่นี้มันก็เป็นพื้นที่ อาถรรพ์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าหากว่าเราเสียงดังเกินนะ
เราจะคิดอะไรนะ พูดจา
มันเหมือนกับ
ว่าเราจะไม่
ว่าเรานะ
โกหกหรือว่าเราจะไม่ด่ากันหรือว่าเราจะ
จะมาลบหลู่ท่านนะครับ
ไม่พูดคำหยาบนะท่านผู้ชม
โอเคครับท่านผู้ชมนี่เราก็รอสักพักหนึ่งแล้วครับยังไม่เห็น มีใครออกมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าท่านเนี่ย ไม่อยากจะรับของจากเราหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องลงไป
ไม่เสียงดัง
ที่เราไปเมื่อวานนะเจ๊ เพราะเหมือนกับ ท่านเนี่ยไม่อยากให้ใคร มารบกวนนะครับ เพราะว่าส่วนมาก ที่นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็ ที่มีเหมือนกับว่า เป็นที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรานั้น ต้องมา นี่นะครับไม่รู้ว่าท่านน่าจะออกมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อวานผมกับ น้องแดง ก็ได้มา ดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะที่ได้ใกล้ๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่าแต่เราเข้าไปใกล้ๆนะไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ได้นะ แอบดูนี่แหละ
ของนิ่งๆนะท่านผู้ชม
เราก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอยากจะรับสิ่งของที่เรามาให้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านนะอยากจะให้น้องกลับมาเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ต้องเป็นน้องแดงนะครับ ที่คุ้นเคยและสามารถเข้าไปคุยได้นะครับท่านผู้ชม
เสียงอะไรไม่
ตอนนี้เราก็รอสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ท่านเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะครับ
เราเงียบจ้ะ เราจะเจอว่าน้องแดงเจอหรือเปล่า
ใช่ เจนท่านออกมาแล้วท่านออกมาแล้ว
เสียงดังเสียงดัง
ชี้มาทางนี้นะ ชี้มาทางนี้ เจน ชี้มาแล้ว ใช่ กลับเข้าไปแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคนเมื่อวานนะ
ใช่หรอ
ไม่ใช่คนละคน
อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์ประมาณนั้น
เออน่าจะเป็นอาจารย์ของ ที่เมืองเขาแล้ว
เดี๋ยวนะสมาธิ
ไม่รู้จะมือว่า อ๋อเหมือนกับ
ทำพิธี
ใช่
ทำพิธี
แสดงว่าเขาน่าจะให้อภัยเราแล้วแหละ
ใช่
ที่เรามาเมื่อวาน หายไปแล้ว
ไม่แล้ววะ
แป๊บนึงเจน น่าจะมี ไม่รู้ตัวคนเมื่อวานน่าจะออกมาอีกหรือเปล่า
ใช่หรอ
ใช่ ท่านผู้ชม ถ้าเราจะขึ้นไปดูนะครับ ว่าเขาน่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไปเจนขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้ท่านเนี่ยมาเหมือนกับว่ามีแบบคล้ายๆผู้นำ
หายไปเลย
ของ คนลับแลนะครับออกมาท่านผู้ชม เหมือนกับ ผู้นำของคนลับแลนะครับเหมือนกับว่าจะมาแล้ว เขาได้ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับเหมือนกับจะให้อภัย พวกเรานะครับท่านผู้ชม อยู่ไหมเจน
ไม่มี
เอ้าเมื่อกี้ก็เข้ามานี่เนี่ย ใช่ไหมเจน
ใช่ ไม่มีถ้ำเลยไม่มีอะไร
แสดงว่า ในหินนี้ต้องมี เมืองอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม น่าจะอยู่ในเมืองนี่แหละนะ
ไม่มีอะไรเลยอะ
หุย ดูรากไม้อะท่านผู้ชมน่ากลัวมากเลย
ใช่
เนี่ยท่านผู้ชม รากไม้ แสดงว่าต้องอยู่ในหินนี้หรือว่า
ไม่เลยครับ
ฮะ
ไม่เลย
ต้องอยู่ในมิติหนึ่งแน่เลย เจนชัยเคยเจออย่างนี้
อย่างนี้เคยเจออยู่ครั้งนึง
จะไปกับใคร
ไปคนเดียว เมื่อวาน
ไม่ใช่กับพวกจันเด่นนะ
ไม่ใช่ พอต้องมาดูแล้วไม่มีอะไรนะ
ใช่
ถ้ำก็ไม่มี
นี่แหละมันเป็นเมืองแล้วก็มันเป็นสถานที่
ลับแล
ที่แบบว่า จะเกิด
มีคนมาบด
เขาอยากจะปรากฏตัวให้ใครเขาจะปรากฏตัวนะ
ใช่
แสดงว่าตรงนี้มันก็ น่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่งครับท่านผู้ชม
ใช่จ้ะ
เพราะว่าผมกับน้องแดงนะ เราก็เข้ามาดูแล้วนะครับ เมื่อวานนะ
ถ้ำก็ไม่มีนะ
แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้ มีกัน ท่านเดียวด้วยนะ เหมือนกับจะอยู่กันหลายท่านนะเพราะที่เรามาเจอเมื่อวานนะมันก็จะเป็นอีกท่านหนึ่ง
ใช่ พอก็มาดูข้างหลังก็ไม่เห็นอะไรนะ
ใช่ แล้วเรามาเจอวันนั้นสองท่านเลยนะท่านผู้ชมแล้วไม่ใช่ท่านเดิมด้วยเหมือนกับวันเนี้ย จะเป็นผู้นำของคนลับแลด้วยนะครับท่านผู้ชม
มันเป็นอะไรชนเผ่านะ มันจะเป็น แล้วก็ใส่แบบคล้ายๆบอกผ้าเหลืองนะ
ใช่ ถ้าบอกว่าคนโบราณ หรือว่าลับแลคนโบราณ
ใช่ใช่
ใช่
หายไปเลย
หรือว่าเราไม่ต้องมารบกวนท่านแล้ว แต่เวลาเราถวายของให้ท่านนะท่านก็รับนะ
ใช่
ท่านไม่ได้ปฏิเสธนะครับท่านผู้ชม แต่เหมือนกับว่าท่านเนี่ย ไม่อยากจะให้เรามายุ่งกับสถานที่ที่นี่แล้วนะครับท่านผู้ชม
เหมือนว่าเขาชี้เราด้วยนะ
ใช่
ให้กลับไป
ชี้หน้าเลยเมื่อกี้
คนแรกอะ
เพราะว่าเหมือนกับ เขาไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครมายุ่งที่นี่
ใช่ ใช่จ้ะ
เพราะว่าอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะท่านผู้ชม
และอีกเลยนะ ตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็เสียงก็หายไปเงียบกริบเลย
ใช่
นะจ๊ะนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วมั้ง
ใช่
แล้วก็ สิ่งที่เราดีใจนะ ท่านเนี่ยรับของที่เรามาให้ นะท่านผู้ชม เหมือนกับท่านเนี่ย จะรู้ว่าเราไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายนะ
ใช่
ที่จะเข้ามาที่นี่ นี่ครับท่านผู้ชม คือเวลา พวกท่านออกมานะ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆนะ ท่านไม่ให้เลยนะครับ
หรือว่าเราต้องขอขมาอะไรอย่างเงี้ย นะ จ๊ะ
ว่า
เราต้องขอขมาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าสถานที่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ไง
เข้าไป หรือจะเข้าไปทำความสะอาด
ใช่
เขาอาจจะไม่ต้องการหรอมั้ง
ใช่เก็บขยะกันดีกว่า
เพราะมันเป็นสถานที่ของท่านนะครับ คือตรงเนี้ยเคยมีคนเคยมาหลายคนแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
แต่ว่า ยังไม่เคยเจอ คนโบราณ
แต่น่าประหลาดใจนะ
เหล่านี้เลยนะครับ
น่าประหลาดใจที่ว่าไม่มีถ้ำแล้วมันเดินหนีไปไหนแค่นั้นแหละ
ใช่ เหมือนกับ เขาเนี่ย ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ใช่
นี่นะครับจะเป็นเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งอะเหมือนกับว่าทะลุไปอีกมิติหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หรือว่าอาจจะทะลุไปที่เมืองโบราณหรือว่า สถานที่ ที่คนลับแลอยู่นะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่กัน คนเดียวนะครับน่าจะอยู่กันเป็น เหมือนหมู่บ้านของเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
แต่เราแค่มองไม่เห็นนะ
จากที่ผมเคยฟังประวัติหรือว่าเรื่องเล่าของลับแลนะครับท่านผู้ชม คน ลับแลนะ ถ้าเกิดเขาอยากจะให้เราเห็นนะเขาก็จะปรากฏตัวให้เราเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากจะให้เราเห็นเขาก็จะไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ
อืม
แล้วก็ ที่หมู่บ้านเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าแต่ละบ้านจะห่างกันเป็นกิโลเลยนะครับท่านผู้ชม ที่เคยฟังคนเฒ่าคนแก่เล่ามานะท่านผู้ชม
เล่ามา
คือบ้านนะจะอยู่ห่างกันเป็นกิโลกิโลเลย แล้วก็จะมี กันอยู่ไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมแล้วส่วนมากนะ พวกคนลับแลนะ เขาก็จะไม่ทานพวกเนื้อสัตว์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สิ่งที่เราถวายให้ พวกท่านน่ะ พวกท่านก็อาจจะไม่ได้เอาไปกินนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องหมายว่า ห้ามมารบกวนหรือว่าเขาเนี่ยรับรู้ว่าเรามา เราก็ไม่อยากจะให้เรามารบกวนแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีคนรู้หรือว่า มีคนเห็นนะเขาจะพากันมาแล้วก็อาจจะ ทำพื้นที่เนี่ย
รบกวน แล้ว
เสียหายแล้วก็เสื่อมเสียก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่
ฉะนั้นเดี๋ยว ถ้าเกิดว่า เรา อาจจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาถวายแต่ว่า นี่นะครับ พวกท่านเนี่ยเวลาออกมาแล้วก็
อืม แต่เราเข้ามานี่ดูไม่ปลอดภัย
จะไม่ปรากฏให้ เราเห็นนานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะไม่ให้เราเข้าไปใกล้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่เมื่อวานเนี่ย
แต่เราไปดูข้างในไม่มีเลย
มากับน้องแดงนะครับท่านก็เลยเหมือนกับว่าไว้ใจก็เลยให้เราเนี่ยเข้าไปแต่ว่าไม่ให้เราเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ
ได้ยินเสียงผู้หญิงปะ
อืม
มีเสียงออกมาจากถ้ำนะ ออกมาจากโพรงหินนะท่านผู้ชม
อืม
ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินนะ เจนชัยได้ยินเหรอ
เออ เหมือนเสียงผู้หญิงอะ
เป็นยังไง
ไม่รู้แต่ได้ยินไม่ชัดได้ยินแวบๆอยู่อะ
เจนชัยก็ได้ยินเสียงเหมือนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม แต่ผมเนี่ยไม่ได้ยินเลย เพราะว่าผมคิดว่าพวกท่านนะอาจจะ ให้เฉพาะบางคนนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เหมือนกับที่ปรากฏตัวนะ
น่ะ เสียงมันวูบ
เดี๋ยวต้องไปถามน้อง ปอนะครับน้องปอยอว่า น้องเนี่ยเข้าไปเจออะไรบ้างแต่คิดว่าเมื่อกี้ที่เราเอาของมาถวายแล้วก็มาขอขมานะ ท่านก็ น่าจะดูแลน้องแล้วก็อาจจะทำให้น้องอาการดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าน้องเนี่ยเสียขวัญแล้วเมื่อวานเราก็ได้เรียกขวัญน้องกลับมาแล้วนะน้องแดงก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยนะครับ
อืม แล้วก็เมื่อวานอาจจะเอาอะไรไปนะ
อ๋อพวกกำไรอะ
เรามาคืนยัง
เดี๋ยวต้องบอกน้องแดงไง
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวต้อง บอกน้องแดง
ใช่
คือเมื่อวานนะเราไม่ได้เอามา
จะ
เราไม่ได้มาเอาแต่ว่าน่าจะนานแล้ว
อืม
คือ พี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ผมลองดูว่าเพื่อ มีอะไรโผล่มานะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะ
เนี่ยเราก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเรานั้นต้องเดินทางกลับแล้วมั้งเจเพราะว่าท่านอาจ
ใช่
จะไม่อยากให้เรารบกวนนะ
ใช่
ไป เดี๋ยวเรานั้น
ท่านผู้ชม ก็
ผมกับเจนชัยนั้นจะเดินทางกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม
พลูและหมากเนี่ย
เพราะว่าเราเนี่ยให้
ท่านแล้วนะครับ
ของถวายเสร็จแล้วนะครับ เหมือนกับท่านก็จะพอใจแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับชี้ว่าให้เราเนี่ยอย่ามาอีกนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้จันสอนด้วยแรง แล้วก็ใช้อารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ